ค่ะกลับมาพบกับทันเกมสื่อในช่วงสุดท้ายนะคะเราก็เห็นภาพของ 40 ปี 14 ตุลานะคะแต่ว่าเหตุการณ์ที่ ปัญหาที่เราได้เคยประสบขึ้นในอดีตนะอาจารย์ก็คือจากการที่สื่อนั้นได้บิดเบือนภาพการแสดงละครของนักศึกษา นะคะจนทำให้เกิด การเกิดมีจิตวิทยา หมู่นะอาจารย์ของประชาชนส่วนหนึ่งที่ไปได้รับข้อมูลที่ผิดๆนะคะแล้วก็มาสนับสนุนการสังหาร นักศึกษาที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์สืบเนื่องมาจากหลังจาก 14 ตุลานะคะ เหตุการณ์แบบนั้น ถ้าอยู่ในยุคปัจจุบันนะคะสื่อในยุคปัจจุบันเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ใน เรียกว่าอยู่ภายใต้การทำงานของสื่อหลักๆอย่างเดียวแล้วตอนนี้มีสื่อ โซเชียลมีเดียนะคะคือประชาชนเองก็สามารถที่จะเป็นสื่อด้วยตัวเองนะคะกรณีเดี๋ยวจะมียกตัวอย่างกรณีหนึ่งที่น่าสนใจพอดีเลยค่ะอาจารย์เพราะว่า เหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นที่ การไฟฟ้านะคะการไฟฟ้าภูมิภาคใช่ไหมคะบางกรกฟผ.ใช่ไหมคะ
ครับบางกรวย
การไฟฟ้าส่วน
บางกรวย
ฝ่ายผลิตนะคะบางกรวยนะคะอาจารย์คล้ายๆกับกฟผ.เลยป่ะฮะแต่ว่าเหตุการณ์นี้ก็ตรงกันข้ามเลยนะคะเนื่องจากว่ามีพี่น้อง ประชาชนคนเสื้อแดงเนี่ยนะคะ จะไปรับของนะคะถุงยางชีพนะคะของกระทรวงพลังงานนะคะโดยได้รับการประสานจากเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะคะคุณพินโยตั้นวิเศษนะคะเพื่อไปรับถุงยางชีพเพื่อไปแจกต่อที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะแต่ปรากฏว่านะคะได้เกิดเหตุการณ์ที่ เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเนี่ยนะคะที่ไม่มีความ ไม่พอใจคนแสดงนะคะก็ไม่ยอมให้นะคะแล้วก็มีการด่าว่านะคะบอกว่า คือคำหลายคำก็จะไม่พูดนะคะก็คำที่เด็ดๆก็รู้อยู่แล้วนะคะขี้ข้าทักษิณนะไปเอาของ พ่อมึงที่ดูไบโน่นนี่นะคะก็มีการตะโกนด่าคนเสื้อแดงเช่นนี้นะคะแต่ปรากฏว่าสื่อทีนิวส์ค่ะอาจารย์นะคะก็ได้กลับมา พาดหัวข่าวนะคะว่า คนเสื้อแดงนั้นไปขโมยถุงยางชีพนะคะเนี่ยค่ะก็มีการบิดเบือนนะคะแต่ว่ามันไม่เหมือนเหตุการณ์ในอดีตค่ะอาจารย์เพราะว่าเพียงแค่ ข่าวของทีนิวส์เนี่ยนะคะขึ้นมาไม่ถึง1นาทีนะคะก็มีการตอบโต้ด้วยข้อเท็จจริงในสื่อออนไลน์โดยทันควันนะคะคำชี้แจงนะคะของนายวุฒิพงศ์กรธรรมคุณหรือโกตีนะคะซึ่งได้ออกแถลงการชี้แจงในโลกออนไลน์โดยทันทีนะคะอาจารย์ก็ทำให้เกิดความเข้าใจว่า
ครับ
มีการประสานกันนะคะอย่างเป็นทางการให้ไปรับค่ะถุงยังชีพ
ครับก็ในกรณีนี้ผมมองว่าเป็นเพราะว่าตัวของโกติมีความโดดเด่นเกินไปนะฮะเพราะว่าท่านก็เป็นผู้ที่ออกสื่อแล้วก็จุดยืนก็เป็นฝ่ายเสื้อแดง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แนวทางของท่านหลายครั้งเนี่ยต้องยอมรับว่าแหลมคมเกินที่คนที่เขาไม่มีวุฒิภาวะทางการเมืองแท้จริงนะรับไม่ได้นะแล้วก็ต้องยอมรับว่าอันนี้ก็อธิบายว่าการทำงานของระบบบริหารรัฐกิจยังมีปัญหามากนะเพราะว่าการทำงานของคุณโกติเนี่ยหรือว่าท่านชื่อคุณวุฒิพงศ์กฎธรรมคุณเนี่ยหรือว่าโกติแดงปทุมเนี่ยทำงานตามขั้นตอนนะฮะแล้วก็เจ้าหน้าที่ระดับสูงของกระทรวงที่รับผิดชอบเรื่องนี้ก็ได้จัดการอำนวยความสะดวกมาตามลำดับแต่ปัญหานี้เป็นปัญหาของปัจเจกบุคคลนะครับอันนี้ก็ผู้ที่เป็นฝ่ายบริหารของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตบางกรวยนะต้องตรวจสอบนะครับเพราะว่าถือว่าปล่อยให้พนักงานของท่านเนี่ยได้มาทำสิ่งที่ไม่ได้สอดรับกับทางฝ่ายผู้บริหาร
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ในสื่อออนไลน์ค่ะอาจารย์ก็มีการนำภาพของคนกลุ่มนี้นะคะออกมาอย่างชัดเจนก็เรียกว่ายุคปัจจุบันนี้คุณทำกันแบบเดิมไม่ได้นะคะภายในคืนเดียวเนี่ยนะคะข้อเท็จจริงต่างๆเนี่ยก็เป็นที่ปรากฏนะคะเราก็ไม่เอารูปของท่านมาลงหรอกแต่ว่าก็ตอนนี้คุณทำอะไรเนี่ยมันปิดบังโลกแบบเดิมไม่ได้นะคะอาจารย์นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของสื่อในยุคปัจจุบันแล้วนะคะเดี๋ยวขอเพิ่มอีกตัวอย่างหนึ่งค่ะอาจารย์ว่าเร็วๆนี้เลยเนี่ยนะคะก็คือ
นะครับ
ปัญหาเนี่ยค่ะแต่ว่ารัฐเองเนี่ยต้องรีบปรับตัวนะคะถ้าเกิดว่ารับไม่ทันกับสื่อในยุคปัจจุบันนะคะล่าสุดนะอาจารย์กันที่ทางครม.นั้นได้มีมตินะคะ รับ ที่จะผลักดันพรบ.นะคะพรบ.ว่าด้วยมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้นะคะ โดยที่ในมาตรา 40 ค่ะมีการระบุว่าหากมีการนำมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ซึ่งขึ้นทะเบียนแล้วไปเผยแพร่ในลักษณะหมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์ นะกระทบกระเทือนศาสนาและความมั่นคงของประเทศหรือขัดต่อความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดีนะคะมีโทษจำคุกอีกแล้วอาจารย์อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าตกใจนะคะว่าเรื่องของ ข้อหา 112 มันถูกขยายเข้าไปฝังอีกแล้วอาจารย์ในพรบฉบับต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นพรบความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ ซึ่งมาเล่นงานนะคะในโซเชียลมีเดียมากเหลือเกินและนี่จะมีตัวใหม่เข้ามาคือพรบความมั่นคง อะไรนะคะของทางวัฒนธรรมละมังนะเนี่ยเรียกง่ายๆแบบนี้นะคะอาจารย์ก็เรียกเป็นปัญหาที่ปรากฏว่าสื่อเนี่ยก็ไม่เคยหยิบประเด็นเหล่านี้มาเลยค่ะอาจารย์
ครับครับ คือผมจะพูดเรื่องไอ้การเมือง เรื่องของน้ำท่วม นะ การเมืองเรื่องของน้ำท่วมเนี่ย แตกต่างกับเมื่อมหาอุทกภัยเมื่อปลายปี 2554 แตกต่างกันหน่อยหนึ่ง
ค่ะ
สื่อมวลชนแน่นอนนะเขาก็ต้องไปรายงานข่าว แล้วการรายงานข่าวของสื่อมวลชนนะโดยยุทธวิธีโดยอะไรก็ตามไม่ว่าประเทศไหนนะเขาต้องรายงานข่าว เช่นจุดที่ท่วมมากที่สุดเสียหายมากที่สุดนะ
ค่ะ
ไม่ว่าที่ไหนในโลกเป็นอย่างนี้กันนะแต่ว่าเมื่อปี 54 เนี่ยเป้าหมายเขาคือตีรัฐบาล
เออ
แต่ว่าปีนี้นี่ยังไม่เท่าไหร่นะยังไม่เท่าไหร่อันที่หนึ่ง อันที่สองนี่ผมก็รู้สึก เป็นห่วงเป็นใยผู้ประสบภัยนะผู้ประสบภัยแล้วก็ต้องขอบคุณที่สื่อมวลชนก็ไปรายงานข่าวให้เห็นว่าท่วมที่นั่นท่วมที่นี่ที่นั่นแต่ว่าแตกต่างกับเมื่อก่อน
อืม
แล้วเพิ่งมาได้ข่าวเนี้ยเพิ่งมาได้ข่าวที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยมันไม่ใช่การเมืองเรื่องน้ำท่วมอย่างเดียวนะ มันเป็นการเมืองพื้นฐานคือคนแบ่งเป็นสองฝ่ายฝ่ายเหลืองฝ่ายแดงทุกหนทุกแห่ง
ค่ะ ค่ะ
ทุกกระทรวงทบวงกรมทุกบริษัทห้างร้านทุกองค์การทางสังคมมันจะคนจะแบ่งกันนี่พอคนแบ่งเป็นสองฝ่ายแล้วพอมีเหตุการณ์อะไรถาการอะไรเนี่ยนะถ้าจัดการไม่ดีเลยมันง่ายที่จะถูกฝ่ายนั้นถูกฝ่ายนั้นฝ่ายนี้ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้อย่างเช่นเนี่ยที่ไปตะโกนด่าคนที่จะไปเอาของว่าเป็นควายแดงนะ
ค่ะ ค่ะ
ควายแดงเป็นขี้ข้าทักษิณเป็นอะไรต่างๆอะไรนี่มันง่ายนะทีนี้ มันก็เป็นบทเรียน ให้กับผู้บริหารองค์การต่างๆเมื่อรู้ว่าในองค์การเนี่ยเขารู้อยู่แล้ว ว่าในองค์การสมมติว่ามีองค์การนี้มีตึก10 ชั้น ลูกจ้างระดับบริหารตั้งแต่ชั้น 7 8 9 ส่วนใหญ่จะเป็นเหลือง ตั้งแต่ชั้น 6 มาจนถึงรปภ messenger ส่วนใหญ่เป็นแดง
ล่างสุด ครับ
ค่ะ
เป็นแดงเพราะเมื่อรู้แล้วยังรู้บุคคลด้วยผู้บริหารส่วนใหญ่รู้ว่า
ใช่ค่ะ รู้กันหมดค่ะ
ผู้อำนวยการแผนกนั้นหัวหน้า ฝ่ายโน้นใครเป็นใครนะเพราะ
ค่ะ
เวลามีอะไรเกิดขึ้นจะต้อง จะเหมือนที่คุณว่า
ครับ
ผู้ว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยก็ต้องจัดการนะต้องจัดการยังไงจะดำเนินอะไรต่างๆ
ครับ คือมันมีวินัยของทางราชการของทางรัฐกิจอยู่นะครับ
ครับทีนี้ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยนะ ผมไม่รู้ว่าไอ้คนที่มาตะโกนเป็นพนักงานหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
หรือว่า
เป็นพนักงาน
คนที่อยู่แถวนั้น
เอาพนักงานข้างในเลยฮะ
อ๋อเป็นพนักงานค่ะที่เขาทำเรื่องค่ะค่ะเนี่ยค่ะอาจารย์เราก็เห็นปัญหานะคะก็อยากให้ตอนนี้ต้องสรุปนะคะอาจารย์ว่าเราก็เห็นตั้งแต่
พนักงาน
40 ปีไปถึงปัจจุบันนะคะอาจารย์มองว่าบทบาทของสื่อในปัจจุบันนะคะเพื่อประชาธิปไตยเนี่ยนะคะควรจะเป็นยังไงหรืออาจารย์จะพูดถึงแนวโน้มว่าแล้วสื่อเนี่ยมันจะเปลี่ยนมาเป็นฝ่ายประชาธิปไตยกันได้ไหมฮะอาจารย์จากนี้ไปเนี่ยค่ะ
คือความจริงบทบาท
เลิกเป็นปฏิปักษ์กับประชาธิปไตยประชาชนได้หรือไม่คะ
คือปัญหาบทบาทสื่อก็เขาถกเถียงกันพิปรายมาเป็นร้อยปีแล้ว
ค่ะ
เป็นร้อยร้อยปีแล้วว่าสื่อควรจะมีบทบาทยังไงแต่ว่าสื่อส่วนใหญ่ก็ จะเน้นเสรีภาพนะเพราะว่าการมีเสรีภาพของสื่อเนี่ยมันทำให้สื่อมันอยู่ได้มันทำงานได้
ค่ะ
ถ้าสื่อไม่มีเสรีภาพมันทำงานไม่ได้เสรีภาพของสื่อคือหนึ่งเสรีภาพในการหาข่าวรายงานข่าวเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นเสรีภาพในการที่จะเป็นผู้ประกอบการเป็นเจ้าของหนังสือพิมพ์วิทยุโทรทัศน์เนี่ยนะ เขาจะไม่สนใจเรื่องบทบาท
ค่ะ
พวกสื่อเองจะไม่ค่อยสนใจบทบาทยกเว้นเวลา
อืม
สังคมตั้งปัญหาขึ้นมา ว่าเอ๊ะทำไมสื่อมวลชนจึงไม่มีบทบาทหรือมีบทบาทอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
สื่อเขาจะเน้นเสรีภาพ
ค่ะ
เขาจะเน้นเสรีภาพนะ ที่คนภายนอกเขาก็เน้น บทบาทว่า สื่อควรจะมีบทบาทยังไงนะโดยเฉพาะ ภายใต้สถานการณ์ที่มีการต่อสู้ทางความคิดการเมืองระหว่างคนสองฝ่ายในสังคมเนี่ยสื่อจะมีบทบาทยังไงจะวางตัวยังไง นะครับที่จะไม่ คือพูดง่ายๆคือว่าต้องเป็นกลางยึดถือความเป็นจริงยึดถือความเป็นจริงไม่ใช่ยึดถือความถูกต้องนะเพราะความถูกต้องเป็นเรื่องคุณตีความเอาเอง
ค่ะ
นะเป็นเรื่องคุณตีความเองนะต้องยึดถือความเป็นจริงอย่างเช่นคนมาชุมนุม500คนคุณต้องมารายงานว่า500คนนะ
ค่ะ
ยกเว้นนะคุณนับไม่เป็น
ค่ะ
500คนคุณนับเป็นหมื่นนึงนะแต่ว่า
ค่ะ
พันสื่อ ไม่เฉพาะสื่อ ทุกองค์การทางสังคม อย่าอ้างคำว่า เราจะเข้าข้างความถูกต้อง
ค่ะ
เพราะความถูกต้องเป็นเรื่องที่คุณตีความเอาเอง
ค่ะ
นะ
ค่ะ
เป็นเรื่องคุณตีความคุณต้องถ้าเป็นสื่อต้องยึดถือความเป็นจริงเป็นหลัก
ค่ะ ค่ะ
ความเป็นจริงทางภาววิสัยจริงยังไงก็ต้องรายงานอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เวลาคุณแสดงความเห็นอันนี้ได้อยู่ คุณไอ้ความเป็นจริงอันนี้คุณไม่ค่อยชอบหรอกเช่นคุณไม่ชอบแดงเพราะชุมนุมมากเลยนะคุณ
ครับ
ค่ะ
ก็พูดได้แต่คุณต้องบอกว่ามากก่อนนะครับ
ค่ะค่ะนะคะก็ต้องมาเรียนเชิญอาจารย์มาพูดคุยกันอีกนะคะเพราะว่า 40 ปีนะคะของสื่อไทยนะคะกับวิกฤตการเมืองไทยปัญหาก็ยังซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆของความซับซ้อนของเทคโนโลยีอะไรต่างๆด้วยนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์จรัญ ดิษฐาพิชัยนะคะมาร่วมรายการกับเราเพื่อที่จะมาพูดคุย
ครับ
40 ปี 14 ตุลาแล้วก็ 13 ตุลาคมนี้นะคะอย่าลืมนะคะไปพบกันตั้งแต่เช้านะคะอาจารย์ 7 โมงเช้า
ครับ
ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะ
ตักบาตรเริ่มจากตักบาตร
ตักบาตรวางพวงมาลาแล้วก็อย่าลืมนะคะ 9 โมงเช้าไปร่วมกับปฏิญญาหน้าศาลเดินขบวนนะคะเดินขบวนประชาธิปไตยจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยไปยังมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ด้วยกันและปิดท้ายด้วยเสื้อของคุณไม้หนึ่งค่ะนะคะงิ้วการเมืองนะคะเล่น 2 ทุ่มวันที่ 13 อีกรอบหนึ่งนะคะรอบสุดท้ายแล้วค่ะอาจารย์วันนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์จรัญ
ครับ
ดิษฐาวิชัยนะคะพวกเรา 3 คนลาไปก่อนนะคะกับทันเกมสื่อพบกันได้ใหม่ในวันพฤหัสหน้าค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ